อยากจะขายของเริ่มต้นที่ไหนดี อันดับแรกเลยนะคะ ที่พินอยากจะแนะนำนะคะ การขายของครั้งแรกไม่ได้เริ่มต้นที่การหาสินค้านะคะ แต่มันเริ่มต้นที่ทัศนคติของเรา ถ้าหากว่าเรามีทัศนคติที่ดีต่อการขายนะคะ ไม่ว่าเราจะจับอะไรมาขาย เราขายได้ทุกอย่างค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงเรื่องการขายนะคะ มันจะมีคำพูดหรือความคิดที่มันหลุดออกมา โดยที่เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แม้กระทั่งตัวพินเองนะคะ ก่อนที่จะมาขายของเนี่ย มันก็มีคำพูดเหล่านี้กับตัวเองนะคะ คำพูดที่ว่าฉันเป็นคนขี้อาย ฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง ฉันไม่เคยขายของ แล้วฉันจะขายได้ยังไง คำพูดพวกนี้เคยมีไหมคะ ในความคิดของเราหรือว่าเราได้หลุดปากพูดกับใครไปนะคะ คำพูดเหล่านี้นะคะ มันล้วนเป็นข้ออ้างสำหรับการกลัวการถูกปฏิเสธนะคะ มีคนเคยพูดไว้ว่าในโลกของเรานะคะ ถูกขับเคลื่อนด้วยการขาย ถ้าหากว่าไม่มีการขายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตาม ถ้าคุณทำงานประจำสิ่งที่คุณขายก็คือขายความสามารถ ขายไอเดีย ขายความคิดของคุณ เพื่อให้เจ้านายของเราซื้อไอเดียของเราทำให้หน้าที่การงานของเราเจริญก้าวหน้า มีค่าตอบแทนที่สูงขึ้น หรือมีการปรับเงินเดือนที่สูงขึ้นนั่นเอง ถูกไหมคะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะเอาการขายไปผูกกับการตื้อง้อขอขาย ก็เลยทำให้แบบข้างในของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจในอาชีพนี้หรือว่าไม่รู้สึกภูมิใจในอาชีพนี้ คิดว่าอาชีพการขายคือการตื้อง้อขอขาย แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนมุมมองนะคะสำหรับตัวพินนะคะ ก็เป็นนักขายเหมือนกัน พินขายอ่าผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ ก่อนที่พินจะเอาอะไรไปขายเนี่ย พินได้เอาตัวเอง เอาร่างกายของตัวเอง เอาตับไตไส้พุงของตัวเองเนี่ย ไปลองกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก่อน จนเห็นผลว่ามันดีจริงๆ พินก็นำเสนอให้กับลูกค้า คนที่อยากจะดูแลสุขภาพ หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพที่คล้ายๆกับพิน แล้วทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ทำให้สุขภาพของเขาดีขึ้น ซึ่งมันเป็นการเหมือนกับเราได้ไปบอกต่อสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเรา มันทำให้พินภูมิใจในอาชีพนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ในทุกๆวันเวลาใครถามอะไรพินก็บอกว่าพินเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ขายผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพ ทำให้คนหลายๆคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนมุมมองมามองในที่ว่าเราเป็นคนที่ส่งมอบสิ่งดีๆ หรือสิ่งที่ไปช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ คุณจะรู้สึกภูมิใจในอาชีพนี้ ภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเอาอะไรมาขาย คุณก็จะขายได้หมดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบอ่า คลิปในสไตล์แบบนี้นะคะ พินฝากกดไลค์ช่องด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสาระดีๆแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ